หนีไป
หนีไปไหน <laughs> หนีไปไหนล่ะกูอยู่กลางเขา
งบเนี่ยเป็นงบงานวิจัยก่อนนะครับแสนล้านล้านครับ
มีความเสียดสี มีความแบบจริงอยู่ในบริบทอะเนาะ ทุกอย่างมันคือ OVER ทั้งหมด เรื่องราวและแกนหลักเป็นเรื่องที่ OVER ทั้งหมด แต่ว่า detail ทั้งหมดคือความจริงในปัจจุบันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction โฆษณาไทยนะคะ สแน็คแจ๊ค ออกซีรีส์โฆษณามา 2 EP นะ ในซีรีส์ของ สแน็คแจ๊ค คิดบวกไว้ EP 1 ตอนวันศุกร์แท้ๆ แล้วก็ EP 2 นะคะ มนุษย์ต่างดาวบุกไทย โอเค พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
มา สูดอากาศได้เต็มที่เลย
เป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งนะ มาเที่ยวค่ะ เฮ้ยระเบิด ตายอะไรวะ ตายเกลื่อนเลยเหรอ เหมือนที่หนังสือพิมพ์เขียนว่าตายเกลื่อนสักอย่าง
หนีไป
หนีไปไหน <laughs> หนีไปไหนล่ะกูอยู่กลางเขา มาคิดในใจ
ไม่ทัน
ดังมาก
เอาไงดี
<laughs> แม่งเรื่องจริงนะเวลาจะทำอะไรด่วนๆอย่างเงี้ย
ครับ เออ
โคตรเรื่องจริงอะ
งั้นเดี๋ยวเข้า YouTube ดูนะ
ดี
How to กู้ระเบิด
ใหม่สแน็คแจ๊ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไป
Skip ad สิ
ไม่ได้ มันบอกให้รอ5 วิ
ที่ยิ่งใหญ่
ได้แล้ว เขาบอกให้ตัดเส้นสีแดงพ่อ
จริง
เส้นสีแดงนะ
เอาไกลๆมาจากไหนวะ
ชัวร์ป่ะ อ่านคอมเมนต์ยัง
อย่าพ่อ คอมเมนต์ไม่บอกไม่ work
หมดหวังแล้ว
<laughs>
หนีไปเถอะ
อย่าเพิ่งสิ้นหวังพ่อ เดี๋ยวจะเข้าเฟซโพสต์ถามเพื่อนให้นะ
เดี๋ยวเนี้ย ไม่ค่อยมีใครเห็นโพสต์แล้ว
เฟซบุ๊กปิดกั้น
อัลกอริทึมมันเปลี่ยน
ไล่ถามเพื่อนเอาก็ได้
เดี๋ยวนี้ใครเขาอ่านไลน์แล้วตอบกันบ้าง หนีไป
ฉันไม่ไป
หนีไปซิ
ฉันไม่ไป
ไปซะ
เพื่อนตอบมาแล้ว สวัสดีวันจันทร์
เห็นไหม วันนี้วันศุกร์แท้ๆ หนีไป พี่จะเอาตัวทับระเบิดไว้เอง เธอพาแม่ พาลูก
เอาถ่านออก
คิดบวกไว้
แต่ที่หนูคิดไม่ออกเลยคือทำไมสแน็คแจ๊คถึงอร่อยทุกรสเลยคะ
เออหาเซลไปเลยดิคะแต่ถุงเรียบขนาดนี้
เพราะสแน็คแจ็คทำจากถั่วลันเตา อบกรอบ ขนมที่คิดบวก
ให้เขาขายหน่อย
ไม่ว่าจะบวกกับรสชาติไหน
เออเออ
ก็อร่อย กรอบ มัน ทุกรสชาติเลย
ถ่ายรูปนะ
อย่าลืมคิดบวกนะครับ
ต้องเอาเฟซแล้วนะรูปเนี้ยตัวนี้น่ารักมากเลยมีความเสียดสีมีความแบบจริงอยู่ในบริบทอะเนาะแต่ถ้าเราเจอสถานการณ์บางอย่างเหตุการณ์ที่เราเจอในชีวิตจริงเราก็จะแบบทำอะไรแบบ search YouTube หา how to ไม่ค่อยจริงเลยไม่ค่อยจริงเลยโอเคงั้นเรามาดู EP 2 กันนะคะซึ่งเป็นตอนมนุษย์ต่างดาวบุกไทยนะคะ EP 2
ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าแตกตื่น เพราะเรายังไม่รู้แน่ชัดถึงวัตถุประสงค์ในการมาเยือนของเขาครั้งนี้
อี
ศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน UFO
อย่าบอกนะว่า UFO นี้จะมากินสแน็คแจ็ค
กำลังเร่ง เพื่อหาวิธีติดต่อทุกวิถีทาง เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเขาจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษยชาติ
ทางทีมเราจะส่งสัญญาณเพื่อติดต่อกับ UFO
ทางด้านนักวิชาการต่างเริ่มประชุม
ส่งสัญญาณต่อ แล้วดูทีมงานวิชาการแต่ละคน
หาทางเลือกสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวให้ได้
ปล่อยคลื่นสัญญาณความถี่หาทุกย่านนะครับที่เรามีนะครับ
เสียดสีอ่ะ
งบนี้เป็นงบงานวิจัยก่อนนะครับก็เท่าที่ผมคร่าวๆก็แสนล้านล้านครับ
โอ้
มันเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ทำมาเพื่อที่จะ
อุ๊ยโคตรเสียดสีอ่ะ
อะไรนะเอาไว้ติดต่อ
แล้วเครื่องนี้มันติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้ไหมครับ
เอ้ยเชียจะหลุดบอ
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ
อะ
อยากขอความร่วมมือกับประชาชน จากแคมเปญประชาร่วมใจ
เนี่ยใครปล่อยคิวของหลุดตะกี้วะ
ปิดเพื่อติดต่อ
ป้าชะ
และช่วงนี้ขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการเปิดรับข่าวสาร
เอ้ย นี่
ระวังเฟกนิวส์
เขาบอกว่าอะไรอะ
ขอให้ประชาชนเตรียมมาตรการในการรับมือหากเกิดการบุกโจมตี
ตั้งที่กำบังตั้งไอวอลไม่กลัวครับจัดการไปเลยครับเพราะแรงเรามันตึงเกินต้าน
เออ
ก็โหลดมาเล่นประมาณอาทิตย์ที่แล้ว อย่าขี้โม้ครับก็ผมไม่ได้ขี้โม้อะครับฮัลโหล
เอ้ยเด็กมันก็จริง
ต่างชาติเตรียมให้การช่วยเหลือ พร้อมปล่อยขีปนาวุธ หากภายใน 48 ชั่วโมงนี้ เรายังติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวไม่ได้
UFO จากบนโลกครับ
จะทำการโจมตีทันที
ทำทุกอย่างเลย
เราจะส่งสัญญาณตัวนี้ขึ้นไป
ไม่มีการตอบรับเลย
เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมาในรูปแบบ
หาทางเพื่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวให้ได้
เฮ้ยมาไหมครับ
<laughs> ก็คุยกับแม่งไปเลยดิ สบายใจ
แต่ที่คิดไม่ออกเลยคือทำไมสแน็คแจ็คถึงอร่อยทุกรสเลยครับ
ทำไมสแน็คแจ็คถึงอร่อยทุกรสเลยคะ
เพราะสแน็คแจ๊คทำจากถั่วลันเตา อบกรอบขนมที่คิดบวก ไม่ว่าจะบวกกับรสชาติไหนก็อร่อย กรอบ มัน ทุกรสชาติเลย อย่าลืมคิดบวกนะครับ
มี relate มีการ relate กับ EP 1อะไรอย่างงี้เนาะอุ้ยมันน่ารักดีนะทุกคน อันดับแรกก็คือตบมือให้กับ สแน็คแจ๊ค นะคะ แล้วก็ขอบคุณ production นะคะ ทีมงานทั้งหมดที่ผลิตโฆษณาตัวนี้ออกมานะ มันทุกคนดูแล้วมันก็จะเห็นเลยว่ามันมีความแบบใหม่ ความล้อเลียน ความเสียดสีสังคมในปัจจุบันเนาะ แล้วก็พอมันมีเรื่องของการเสียดสีอะ ถ้าเจ้าของแบรนด์เขาไม่ยอมให้เราแบบกล้าใส่ไอเดียเหล่านี้ลงไปเนาะ มันก็จะแบบผลิตงานดีๆออกมาแบบนี้ได้ยาก เพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างของการผลิตโฆษณา ไม่ใช่ว่าเราไม่มีไอเดียที่ดีนะ แต่ว่ามันอยู่ในกรอบของความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก เรามีไอเดียมากมายแค่ไหน แต่สุดท้ายเราก็ต้องทำตามคนที่จ่ายเงินถูกปะ นั่นแหละคือความจริงของการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะโฆษณาหนังละครเลยนะ มันเป็นความจริงอะอย่าง สแน็คแจ๊ค เขาใส่ไอเดียไปจริง แต่เขาก็ยังต้องการความ hard sell สแน็คแจ๊คมันมีความ hard sell อยู่มาตั้งแต่แบบซีรีส์ก่อนๆและขนมดีของคนดีอะไรเงี้ยมันจะเราเห็นซีรีส์ของที่เหมือนแบบเด็กที่อยากจะเป็นนู่นเป็นนี่แล้วแม่บอกโอเคเนี้ยเหมือนสแน็คแจ๊คเขาเป็นตัวแทนของแบรนด์ที่กล้าที่จะเปลี่ยนตามยุคตามสมัยอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนแบบสแน็คแจ๊คเขาก็คงมีมานานแล้วนี่เรากินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะอีสแน็คแจ๊คเนี่ยแต่เขาก็ยังอยู่ติดตลาดแล้วก็พยายามจะพลิกแบรนด์ให้มันตามกระแสอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสองตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยนะในเรื่องของการเสียดสีของไอเดียดูแล้วมีการแบบอมยิ้มมีความจริง มีความ real อยู่ในแบบในนั้นทั้งที่ทุกอย่างมัน over หมดถูกต้องไหมการไปเที่ยวแล้วเจอระเบิด หรือว่าการที่แบบ UFO จะมาบุกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันคือ over ทั้งหมดเรื่องราวและแกนหลักเป็นเรื่องที่ over ทั้งหมดแต่ว่า detail ทั้งหมดคือความจริงในปัจจุบันเลย ในหน่วยงานต่างๆ การติดต่อที่ยากหรือว่าคนที่นั่งประชุมในไอแถลงการอะไรนั่นหรือการที่เราต้องเสียเงินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นเหมือนอีเทคโนโลยี วอนั่นอะแม่งโคตรจริงแม่งจริงแม่ง real หมดแม่ง real หมดคือ จริงเจ๋งเจ๋งวะแม่งเจ๋งวะเอาเป็นว่าทุกคนไปหาดูกันนะคะ ไปเพิ่มวิวให้น้องๆกันหน่อยจริงๆวิวเขาดีมากเลยนะเธอสังเกตเลยว่าโฆษณาไทยอะถ้าไม่ใช่ตัว top มากจริงๆอะวิวจะไม่ขึ้นหลักล้านหรอกเพราะคนเราจะไม่ search ดูโฆษณาหรอกถ้าไม่จำเป็นอะแล้วเขาจะเน้นที่ยิง ad เอาแล้วเพราะฉะนั้นการยิง ad อะมันมีช่วงเวลาที่ไม่สามารถกด skip ได้แค่ไม่กี่วินาทีไม่งั้นเราจะต้องซื้อ ad จำนวนเต็มที่เราไม่สามารถกดข้าม ad ได้ถูกไหมซึ่งบางคนก็ซื้อพรีเมียมไปแล้วก็จะไม่มี ad อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องทำโฆษณาให้มันกระชากให้คนดูหยุดหรือว่ากดเข้ามาดูต่อได้ซึ่ง สแน็คแจ๊ค ประสบความสำเร็จนะคะเพราะตัวแรกคือประมาณ 12 ล้านกว่าแล้วนะวันนี้นะซึ่งตัวใหม่นี้ก็ 9 ล้านกว่าแล้วด้วยก็เจ๋งนะเพราะฉะนั้นแบรนด์ที่มันกล้าทำอะไรที่จะแตกต่างก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะลองมาสนับสนุนโฆษณาไทยด้วยกันนะคะ มันเจ๋งมากทั้ง production ทั้งครีเอทีฟแล้วทุกคนนะทุกทีมงานทุกฝ่ายอะที่โพสทุกอย่างนะสนับสนุนผลงานดีๆกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทีมงานจะได้มีกำลังใจผลิตงานดีๆออกมาแบบนี้ให้เราอีกแล้วก็ขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่มีอะไรดีๆ มาให้เรา reaction มาให้ทุกคนดูนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปจริงๆของ สแน็คแจ๊ค กันนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย แต่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหาคลิปดีๆมา reaction ให้ดูกันอีกนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย